สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พี่ไม่มาทำคลิปด้วยคราวนี้มาแก้มือ กับโครงการสามโอ้ไม่มีคนเลยมารอดีกว่าตัด ไปตอนเป็นคนเข้าดีกว่า ซึ่งตอนนี้เริ่มมีแววว่าจะได้แล้วอู้ได้แล้ว ดึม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 ชวนดู ดู กัน ดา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 เดีย ดำแคนดำแคน พูดแบบเด็กๆ อู้ไม่ได้เป็น สามเดือนตัดไปเลยโอ้สรุปมันเป็นทักกี้วอกกี้ ตรงนี้มีเปล่าตรงนี้เนี่ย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 เจอเจอเจอ มาโค้ดรหัสโค้ด หนึ่งสี่ห้าสอง จัดมาบูคีการ์ดอยู่ไหน หาบูคีการ์ด วันนี้ยังไม่ใครลบ ไม่มีใครล้มที่ที่ไหนเลยตรงนี้ นี่มีหรือเปล่านี่มีหรือเปล่า เนี่ยมีหรือเปล่า ไม่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่านี่ไง ตอนนี้เรากำลังจะเปิดราวสามได้แล้ว อ่ะบาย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  <laughs> ดะ เกิดมันออกแล้วบั๊ก ไม่ให้มีคนไปเป็นเห็นนะ คงจะหาได้เลยทีเดียว ไม่มีนะ ไม่มีนะโอเคไม่มี จัดมาที่ดับเพลิงแล้วก็ไปเอา blue key card blue key card เสร็จก็มาเปิด blue key card อยู่ไหน blue key card blue key card อยู่ที่วาล์วหนึ่ง หวังว่าไม่มีใครเอาด้วย นี่ไง blue โอ้ no บายบายอเล็ก เพื่อนเอาที่แบบเพลิงทำไมเพื่อนเราใส่ไปแล้ว เฮ้เฮ้ฉวยโอกาส อุ้ย ไม่ได้ยูเอ็นบีเลย เราต้องรีบขึ้นไปเพื่อทำ บายบาย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้เฮ้เฮ้ โกยโกยก่อนโกยก่อนเราขอโกย ยูเอ็นบี วันนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้แหละขณะที่มันกำลังเฝ้าเพื่อนแล้วก็มา เว้ย ปุ๊บ เย้ สำเร็จสำเร็จ ต่อไปก็หา หาอันที่ชื่อว่าหนึ่งแล้ว แต่ก็หาประแจ อืม No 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 หน่อยไอ้แฮกกี้บ้า นี่ตรงนั้นยังไม่ตรวจเช็คเลยนี่ จริงตอนนี้เราจะไม่ใช้วิ วิชาใช้เพชรให้เพื่อนเยอะ ว้าวดีดีเฮ้ยมีคนได้ไปแจ มีคนได้ คนคนได้ ไม่ใช่ดิเราแฮกคอมพิวเตอร์ เฮ้ยเพื่อนเอาไปใส่วาวหนึ่งได้ เกมมีประแจหรือเปล่า เย้ อ้าวไม่มี จะคือทำไม เข้าได้ยังเข้ายังไม่ได้ ไม่มี หาแต่ลูกเปิดตายเป็ด ไม่มี ประแจอยู่ตรงไหน จะโผล่ตอนนี้ด้วยแฮกกี้ ประแจอยู่ที่ไหนนู่ บลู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  เพื่อนอันนี้อย่างของเพื่อนดีแล้วเดี๋ยวแค่แจ เดี๋ยวแค่แจ เอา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 เพื่อน เอาไปเพื่อน เดี๋ยวจะซุบชีวิตได้เอง อย่าเพื่อนอย่าเบย เดี๋ยวมีแดดด้วย อืม นายกำลังหนีอะไรอยู่กับเพื่อน อันนี้ที่ดับเพลิง ตรงนี้ไม่มี อืม ต้องรีบหาแล้วเหลือแค่สามนาที เหมือนว่าภารกิจวันนี้จะเริ่มเหลวเช่นเดิม เส้นเดิมจะล้มเหลวเส้นเดิมว่ะ ล้ม เหมือนว่าภารกิจ วันนี้จะล้มเหลวเส้นเดิม ก็คงจะต้อง ทำใหม่ ภารกิจวันนี้ล้มเหลว โอ้แอคแอคกีดบาสัก แอคกีดแอคกีดที่ไหนว่าแอคกีด อู้เป็นวิดีโอสั้น ประมาณสองเมตรเปล่า ไม่มี ไม่มี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ต้องกลัวแล้ว ว่ามีหรือเปล่าตรงนี้มีหรือเปล่าตรงไหน อืมตรงไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ยบ็อกซี่ไปแล้ว easy ขึ้น บ็อกซี่ไปแล้วมันก็ easy ขึ้น มีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าอ่ะ โอ้โน หาประแจไม่เจอ ปะแจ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  ยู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 ใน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  ไม่มี ตัวนี้เปล่า ไม่มี ปะแจปะแจปะแจ ยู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 ในใน อยู่นี่เปล่า เหมือนว่าภารกิจวันนี้จะล้มเหลวแหละจะต้องทำใหม่อีกรอบ โอ้โน เหลือเพียงแค่แปดวิเท่านั้น คงจะไม่ทัน อืม โน ซึ่งภารกิจวันนี้ก็ล้มเหลวเช่นเดิม เดี๋ยวมาทำใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดวันครู บายบาย